ต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดท งานน ที่ร้านให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เริ่มจากคันนี้ ใกล้ได้ส่งงานแล้วนะครับ ช่างก็กำลังเปลี่ยนฝาวาล์วกับ ฝาซาลาเปาแล้วก็น็อตฝาสูบนะครับผม นี่ เดี๋ยวคันนี้จะรีวิวให้ดูอีกทีนะว่าใส่อะไรกันไปบ้างนะครับ <coughs> คันนี้สเต็ปเครื่องเท่าไหร่นะลูกอะไรนะ ลูกห้าสี่ชักเดิมนะครับคาบูแอบซิ่งคาบูเดิมนั่นแหละแต่แอบซิ่งนะครับ คาบูหมกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนงานเครื่องที่ร้านก็รับซ่อมบำรุงทั่วไป คันนี้ก็เข้ามาใหม่ เวฟร้อยยี่สิบห้า ใส่ล้อแดง ปั๊มหน้าซิ่งนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนสีเฟรม แล้วก็เสร็จงานนะครับคันนี้ทำสีดุม powder coat ด้วยนะครับนี่โอเคแล้วก็มีคันนี้มาใหม่ ร้อยห้าบังลมนะครับเปลี่ยนเฟรมทั้งคันแล้วก็ใส่อะไหล่แท้ทั้งคันนะครับ ก็มีเบิกบ้างทำสีบ้างนะครับคันนี้ ตามงบประมาณ โอเค ส่วนคันนี้ก็ยังไม่ได้รื้อนะครับผมโปรเจกต์สามหมื่นบาท นะครับทำรถสามหมื่นทำเครื่องอีกสามหมื่นนะครับทำซีวาลคันนี้ ก็ยังไม่ได้เดินนะครับ แล้วคันนี้ก็เข้ามาใหม่ จัดสภาพทั้งคันนะครับเดี๋ยวรอดูเลยคันนี้ทำแบบ เขาเรียกอะไรทำแลบนะครับ ให้ดูด้วยนะคันนี้ โอเค นี่ก็มาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับผม จัดสภาพแต่อันนี้งบน้อยรถทำขาย นะครับผมอันนี้งบน้อย ส่วนซูเปอร์โฟร์ก็รอโครงนะครับรอโครงเสร็จก็ ประกอบส่งงานได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ชุด powder coat กองเต็มพื้นไปหมดเลย งานก็มีประมาณนี้ครับผม นี่กำลังใส่น็อต กำลัง ใส่ฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วชุบของนคมนะครับ นี่นคมน็อตซิ่ง นี่ ใส่ด้วยน็อตกึ่งมือของนคมน็อตซิ่งนะครับ เป็นหัวโกโล่นะ เดี๋ยวเหลือใส่ชุดนี้เสร็จก็ประกอบเฟรมก็ ตรวจอีกทีหนึ่งจุกจิกนิดหน่อยก็ส่งงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม ก็วันนี้ไปแล้วครับ